สวัสดีครับ ผมโกศลพยัคฆ์จำเริญ หรือในนามเขาเรียกผมว่าเฮียก๋อย
สวัสดีค่ะ แก้มธิติมาพยัคฆ์จำเริญค่ะ เป็นลูกของเฮียก๋อยค่ะ ผจก.จำเริญกิจบริการนะคะ หรือก๋อยทัวร์นะคะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งผู้โดยสารค่ะ เรามีทั้งบริการรถรับส่งพนักงาน และแบบเช่าเหมานะคะ ณ ปัจจุบันปี 2568 เราดำเนินธุรกิจมาแล้ว 35 ปีค่ะ และด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานนะคะทำให้เรารู้ว่าการใส่ใจรายละเอียดนั้นจะเป็น Key Success ของการดำเนินธุรกิจแบบนี้ค่ะ จากธุรกิจรุ่นพ่อสู่ธุรกิจรุ่นลูก The New Generation กับรถ New Generation ของ Scania Scania Euro 5 ค่ะ นี่คือรถบัสสแกนเนียที่เราเลือกค่ะ นอกจากมาตรฐานไอเสียยูโร 5 แล้ว รถสแกนเนียคันนี้ยังตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยที่ก๋อยทัวร์ใส่ใจเป็นอันดับหนึ่งค่ะ หนึ่งในไฮไลท์ของแท็กซี่สแกนเนียรุ่นนี้นะคะ ก็คือระบบ ADAS และกล้องที่ทำงานควบคู่กันนะคะสำหรับ การช่วยคนขับในการเบรกฉุกเฉินนะคะ หรือแม้แต่ในกรณีที่มีการเปลี่ยนเลนนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวที่คอยตรวจจับ การเปลี่ยนเลนของคนขับ นั่นจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้คนขับของเรานะคะ ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับขี่มากจนเกินไปนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะพาไปดูว่าก๋อยทัวร์ของเรานะคะ ใส่ใจรายละเอียดในการต่อรถยังไงบ้างนะคะ ขึ้นมาที่ส่วนด้านในรถกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะเราก็จะประดับแสงสีเสียงแบบจัดเต็มนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความสนุกสนานในการท่องเที่ยวไปกับเรานะคะ ในส่วนของ การตกแต่งภายในนะคะ ก็จะเน้นใช้ตัวกระจกอะคริลิกนะคะ ร่วมกับหนังนะคะ ซึ่งทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้เรารู้สึกโล่งโปร่งสบายเวลานั่งอยู่ในห้องโดยสารนะคะ เบาะนั่งของรถคันนี้เป็นระบบนวดไฟฟ้าทั้งคันค่ะ ผู้โดยสารสามารถกดระบบนวด ให้ทำงานได้ นวดจริงๆนะคะ ไม่ใช่เบาะลมดันหลัง ถ้าเมื่อยเราก็แค่ยก ที่พักน่องขึ้นมาค่ะ ตัวหมอนรองคอสามารถปรับระดับได้เพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้นั่งค่ะ และที่สำคัญเข็มขัดนิรภัยเราเป็นแบบ 3 จุดค่ะ พนักพิงสามารถปรับได้ จะเอนแค่ไหนก็สะดวกสบายค่ะ ในห้องโดยสารของเรานะคะ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือเมื่อลูกค้าเดินขึ้นรถมา จะต้องได้สัมผัสถึงความเย็น จากแอร์ที่เราเลือกมาติดบนรถคันนี้นะคะ ต่อไปก็จะพามาดูนะคะ ทุกที่นั่งของเรานะคะ ก็จะมีถาดวางอาหารนะคะ ซึ่งสามารถอำนวยความสะดวก ให้ผู้โดยสารได้ ก็จะมีที่วางแก้วนะคะ ปรับออกมาก็จะเป็นถาดอาหารแบบนี้ สองสาม นี่ค่ะ นี่คือระบบแสงสีเสียงที่เราเพิ่มให้กับบนรถคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสนุกสนานนะคะ ระหว่างการเดินทาง พร้อมกับการร้องคาราโอเกะสุดมันบนรถนะคะ เราก็จะเสริมความสนุกด้วยแสงสีเสียง ก็มีเลเซอร์ยิงด้านหลังนะคะ แล้วก็มีไฟดิสโก้อยู่ 2 ตำแหน่งนะคะ ด้านหลังค่ะสำหรับใครที่มานั่งอยู่ด้านหลังรถก็จะเห็นจอทีวีนะคะ ไม่ต้องชะเง้อไปมองด้านหน้าค่ะ และนี่เราอยู่ที่แถวหลังแถวสุดท้ายของรถบัสคันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ต้องลองมานั่งที่แถวหลังของรถเราดูค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะนั่งตรงไหน คุณก็จะรู้สึกเหมือนกันทุกที่ เนื่องจากว่าเราใช้แชสซีสแกนเนียแท้ทำให้ลูกค้ารู้สึกสะดวกสบายแม้จะนั่งอยู่แถวหลังสุด และการออกแบบที่นั่งของเรา เราจะจัดที่นั่งแบบคู่นะคะ หรือว่ามีเบาะแค่ 4 ตัวเท่านั้นทำให้ด้านหลังไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นบนรถคันนี้นะคะ ด้านหลังเราจะมีป้าย exit ที่บอกว่าตำแหน่งของประตูฉุกเฉินอยู่ทางด้านหลัง และเราจะสามารถเปิดประตูฉุกเฉินได้ โดยการกดปุ่ม on เพื่อเปิดฝาออกมา และ เปิดประตูออกไปค่ะ กระจกทุกบานบนรถคันนี้เป็นกระจกนิรภัยค่ะ และทั้งคันเป็นกระจกลามิเนต ซึ่งจะมีอยู่ 2 บานนะคะ ที่เป็นกระจก temper ซึ่งจะสามารถทุบให้แตกได้ในทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เราจะมีการติดตั้งค้อนทุบกระจกนะคะ ไว้ที่บริเวณตำแหน่งของ ทางออกฉุกเฉิน แบบนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์บอกวิธีการที่จะทุบกระจกให้ถูกต้องนะคะ เราก็จะสามารถ เคาะ ถังดับเพลิงมีติดตั้งอยู่ 2 จุด ด้านหน้าและด้านหลังรถค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีวิธีใช้วาล์วตัดประตูลมอยู่ที่ด้านข้างอุปกรณ์นะคะ เพียงแค่กดเปิด แล้วบิด รอเวลาค่ะ เท่านั้นประตูก็จะตกลง แล้วเราก็จะสามารถผลักออกไปได้ ค่ะ และนี่คือแผงมอนิเตอร์ของคนขับนะคะ จะเห็นว่ารถของเรามีกล้อง CCTV รอบคันค่ะ จอเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแผง control พวงมาลัย control อัตโนมัตินะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ออสค่ะ เป็นกัปตันของคันนี้นะคะ พี่ออสจากเดิมที่ขับสแกนเนียรุ่นเก่าๆมา แล้วมาขับสแกนเนียยูโรไฟคันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขับขี่ปลอดภัยนะ ระบบ safety สูงมาก เวลาลงเขาขึ้นเขามีระบบ safety ดีมาก และขับไม่เหนื่อย ขับขี่ปลอดภัยมาก และขับสบายรถ ขับมีระบบ safety ทุกอย่างเลย ตามพวงมาลัยศึกษามาให้ เรียนรู้มาจากการอบรมมา ก็รุ่นนี้ดีฮะยูโร 5
ขับคันนี้แล้วรู้สึกเบาสบายกว่าที่ผ่านมาไหม
ครับครับใช่ใช่เพราะว่าระบบ มันดีขึ้นมัน safety ขึ้นขับแล้วเรา
อืม
สามารถ ขับไปมันบ่งบอกลักษณะว่าการขับเราเนี่ยมันบ่งบอกพฤติกรรมคนขับว่าหลับไหมง่วงไหมรถออกนอกเลนไหมระบบ safety มันจะคอยเตือนตลอด
อืม
ดีดีกว่ารุ่นเก่า
ทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลา
ใช่ใช่
อา เพราะฉะนั้นแสดงว่าเฮียเลือกรถถูกคันให้กับคนขับแล้ว
ใช่ครับครับเยี่ยมครับเยี่ยม
อา
ในส่วนของ ตัวรถบัส K420 คันนี้นะครับ ก็จะมี ระบบ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ด้านความปลอดภัยนะ ADAS ครับตัวแรกเลยก็คือ ตัวปรับความเร็วแปรผันนะครับ Adaptive Cruise Control ก็คือตัวนี้ นะครับ เราจะตั้งความเร็วนะครับล็อก ความเร็ว แล้วเราก็ตั้งระยะห่าง กับรถคันหน้าว่าเราจะเอา ระยะเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ ว่า เราเซตไว้กี่ขีดนะครับ ถ้าเราวิ่งไปเจอรถคันที่ช้ากว่าที่ 60 เนี่ยเขาก็จะเว้นระยะห่าง 5 ขีดอย่างที่เราตั้งไว้นะครับ รถก็จะชะลอความเร็วลง นะเมื่อใดที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราเปลี่ยนเลนแล้วเราแซงเนี่ย ความเร็วก็จะไต่ระดับขึ้นมาเป็น 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ ตัว Advanced Emergency Brake นะครับ ตัวเบรกฉุกเฉินล่วงหน้านะครับ AEB นะครับ อยู่มุมล่างเลยนะครับ มุมล่างเลยใช่ตัวนี้ครับ ก็คือเราเปิดไฟเขียวไว้เปิดเขียวคือพร้อมทำงาน นะครับ เหตุฉุกเฉินนะครับ กรณีที่ เรา ง่วงหรือเราเผลอต่างๆนะครับเวลาเราขับทางไกล ถ้าเราเข้าไปใกล้กับรถคันหน้ามากเกินไปนะครับมันก็จะเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็ตัวที่3นะอยู่ใกล้กันก็คือตัวออกนอกเลน นะครับตัวด้านบนครับ ตัวออกนอกเลนใช่นะครับ ซึ่งบางทีเราเปลี่ยนเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว นะครับเวลาเราออกนอกเลนเนี่ยเขาก็จะเตือนเรา บางทีเราไม่ได้ตั้งใจบางทีเราเฉ นะครับ ออกนอกเลน ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือจะเป็นเรดาร์นะครับที่ตัวรถเนี่ยก็ จะตรวจจับแล้วก็จะแจ้งเตือนเรา นะครับบางทีทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ชัดเจนเช่นฝนตกเช่นหมอกลงจัดหรือมีฝุ่นอะไรก็แล้วแต่นะบางทีเราวิ่งแล้วเราออกนอกเลนโดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับเขาจะเตือนเราให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ตัวที่4ก็คือตัว blind spot นะครับก็คือตัวเตือน นะครับจุดอับด้านซ้ายด้านขวานะครับก็จะมีไฟนะครับก็จะมีไฟเตือนนะครับที่เสา A นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าเรา มีเพื่อนร่วมทางอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขาก็จะเตือนเป็นไฟสีเหลืองเห็นไหมครับ ถ้า สองสีนะครับมีสีเหลืองสีแดง ถ้าสีแดงก็คือ ห้ามเลี้ยวห้ามเปลี่ยนเลนเด็ดขาดว่าถ้าเปลี่ยนก็มีโอกาสเบียดกันนะครับซึ่งบางทีกระจกเราอาจจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับจุดที่ บดบังสายตาเรานะครับก็ช่วยให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาก็คือ ตัว Hill Hold นะครับตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับมุมบนเลยมุมบนใช่ครับ Hill Hold ก็จะ เวลาเราแตะเบรกปุ๊บเขาก็จะล็อกให้เรา พอเวลาปล่อยเบรกปุ๊บเนี่ยเราจะมาแตะคันเร่งเนี่ยเขาก็จะ ป้องกันไม่ให้มันไหลนะครับป้องกัน ก็มีความปลอดภัยแล้วก็ พวก ตัวล็อกเพลา ที่3นะครับตัวล็อกเพลาที่3ก็คือตัวใหม่นี้นะครับมันจะมีความพิเศษก็คือระบบบังคับเลี้ยวล้อ7กับล้อ8เนี่ยมันจะเป็นระบบ ไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับไฮดรอลิก gen ก่อนจะเป็นไฮดรอลิกล้วนนะครับ ตัว gen นี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับควบคุมไฮดรอลิก บางทีรถที่จอดอยู่ เรียงกันเยอะๆเนี่ย นะครับถ้าล้อ7ล้อ8มันเลี้ยวตามเร็วเกินไปเนี่ยท้ายมันจะปัดเร็วเกินไปมันมีโอกาสไปเบียดกัน ครับซึ่งถ้าเราอยู่ในชานชาลาหรืออยู่ใน ที่จอดที่รถเยอะนะครับเราสามารถล็อกได้นะครับไม่ให้มันเหวี่ยงได้ นะครับ เฉพาะ ในที่แคบนะครับเฉพาะที่แคบแล้วก็ที่รถเยอะแค่นั้นเองแต่ว่าเวลาเราวิ่งเราก็เปิดปกติ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะครับเพิ่มเข้ามาก็คือปิดเสียงถอยได้นะครับมีปิดสัญญาณเสียงถอย ใช่ครับตรงใกล้ๆกันก็จะเป็นปรับความสูงของแชสซีต่างๆนะครับถ่ายเทน้ำหนักนะถ่ายเทน้ำหนักลูกโค้งๆนะครับถ่ายเทน้ำหนักเวลาเราจะ ขึ้นเขาหรือว่าเราจะต้องถอยต้องยูเทิร์น นะในระดับผิวทางต่างๆ แล้วก็เบรกไอเสียก็ retarder เราก็รวมกันตรงนี้ได้เลยนะครับ มารวมอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะลงเขาเราก็ ตั้งตรงนี้นะครับ ตั้ง speed นะครับ downhill speed control ได้ อันนี้ก็เป็น ภาพรวมคร่าวๆนะครับสำหรับ New Bus Generation ตัวใหม่
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อ้ำนะคะ พี่อ้ำเป็นวิศวกรของสแกนเนียค่ะ คนที่คอยให้คำปรึกษาทุกอย่าง นี่ค่ะ คือเหตุผลที่ก๋อยทัวร์เลือกใช้สแกนเนียนะคะ พี่อ้ำคะวันนี้ช่วยเล่าให้ฟังถึงเรื่องของความปลอดภัยของแชสซีสแกนเนียให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรถ New Generation นะครับ Euro 5 K410 CB 6x2 Star 4นะครับ เป็นรถ 8 ล้อ 13 เมตรนะครับ ความยาว 13 เมตรนะครับ ในส่วนแรกเราก็เข้ามาดูกันเรื่อง body นะครับ body เป็นความสูงที่3เมตร75นะครับ ผ่านทดสอบ test เอียง R66 กรมการขนส่งนะครับ มีได้มาตรฐานในประเทศไทยนะครับ ส่วนที่ 2 เราจะมาดูรายละเอียดของตัวถังนะครับ ตัวถังนะครับ มีจุดเชื่อมต่อนะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างตัว คัสซี กับ body นะครับ จะมี bracket เสริมนะครับ เสริม นะครับ รับแรง เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรง มีความมั่นคงเวลาเข้าโค้งเข้าอะไร support ไม่ให้โครงสร้างเกิดการ crack หรือแตกหักได้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ รถคันนี้มันเป็นยูโร 5 ยูโร 5 คือ จะมีน้ำยาบำบัดไอเสียคือ AdBlue นะครับ อันนี้คือน้ำยา บำบัดไอเสีย AdBlue นะครับ มีพื้นที่นะครับในการซ่อมแซมดูแลนะครับ การตรวจสอบการ เติมนะครับง่ายนะครับ เช็คต่างๆง่ายนะครับ แล้วรถคันนี้นะครับ มีการฉีดโฟมนะครับ กันความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยลดความร้อนบ้านเราได้เยอะเลยนะฮะตัวโฟมนี้ฮะ โฟมตัวนี้นะฮะเป็นกันไฟด้วยนะครับ
พี่อ้ำคะ AdBlue 1 ลิตรเนี่ยจะใช้ วิ่งได้ระยะทางประมาณกี่กิโลคะ
ตัว AdBlue เนี่ยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ70 กิโล ต่อ 1 ลิตรนะครับ ถัง ที่เรามีอยู่นี่ 45 ลิตรนะครับ สามารถวิ่งได้เกือบ 2,000 โล ถึงจะเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปชุดเพลาหลังนะครับ ชุดเพลาหลังก็คือเป็น 8 ล้อ นะครับ 2 เพลา เพลาล้อหลัง เลี้ยวได้นะครับ เลี้ยวได้คือมีตัว control ไฟฟ้านะครับ คือตัวนี้นะช่วยสามารถ ล้อเลี้ยวตามนะครับ เข้าไปในมุมแคบๆ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการเลี้ยว เข้าซอยแคบๆนะครับ ส่วนต่อไป นะครับ การระบายความร้อน อินเตอร์คูลเลอร์นะครับแล้วตัวบนนี้จะเป็นตัวแผงระบายความร้อน ปั๊มพัดลมนะครับช่วยระบายความร้อนปั๊มพัดลมนะฮะ นะครับ ส่วน ตอนนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นยูโร 5 410 แรงนะครับ มีไดชาร์จ ช่วย เครื่องยนต์ ช่วยแอร์นะครับ แยกกันแบ่งได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ไดชาร์จ นะครับ ตัวเครื่องเป็นยูโร 5 เป็น XPI นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ ตัวนี้ใช้กับแอร์รถยาว 19,000 BTU นะครับ อ๋อ109,000 BTU ครับโทษทีครับ ส่วน การ วางแบตเตอรี่เนี่ยฮะ เรามีหัวขวานี่คือเครื่องยนต์ ส่วนที่2 ลูกคือเครื่องเสียง ตัวที่ 3 ก็คือแอร์นะครับ วางจัดได้ เหมาะสมและสามารถเช็คได้ง่ายนะครับ ตัวป้องกันไฟไหม้ในรถนะครับ จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ อยู่หลังเครื่อง นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อยู่ด้านข้างอีก1จุดนะครับ เกียร์ตัวนี้ จะเป็น 12 เกียร์เดินหน้า แล้วก็ 2 เกียร์ถอย จะเป็น low เป็น high นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ ก็ จะมี ถุงลมนะฮะถุงลมก็จะเป็น ไอตัว living valve ไฟฟ้า สามารถ ที่จะ เวลาเข้าโค้งจะปรับเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นวาล์วไฟฟ้า 2 ตัวนะฮะ พอจุดศูนย์ถ่วงไม่ได้ เขาจะทำการปรับเองอัตโนมัติ เพื่อให้ไม่เมารถง่ายนะครับ เข้าโค้งได้ smooth มากขึ้นนะครับ ส่วนระบบแผงฟิวส์ ควบคุม ตัดไฟแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีห้องเก็บนะครับ มีการระบายความร้อน นะครับ ระบบไฟต้องเพิ่มความร้อนมันก็ต้องมีจุดระบายนะครับ จะมีเจาะช่องนะฮะ ในส่วน ตัวนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของ พวกกระเป๋าพวก เสื้อผ้าที่เดินทางนะของผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีห้องใหญ่นะครับ มีที่เก็บยางอะไหล่เพื่อให้สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ เพื่อมีปัญหาเกี่ยวกับยางนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะมีระบบควบคุมแผงฟิวส์นะครับ ระบบควบคุมแผงฟิวส์ก็สะดวกในการตรวจสอบนะครับ ว่างนะฮะมีการระบาย นะครับ มีการระบายความร้อนมีจุดเชื่อมต่อต่างๆ โดยใช้ปลั๊กของสแกนเนียนะครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะ คือสิ่งที่ก๋อยทัวร์ใส่ใจและคัดสรรเลือกมาให้ลูกค้าของเราเท่านั้นนะคะ ภายนอกอาจจะดูเรียบหรูแต่ข้างในมีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ และถ้าสนใจอยากเช่ารถของเรานะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะขจกจำเริญกิจบริการนะคะ โทรเบอร์หลัง 0897472233 นะคะ